สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาชมหินอุกกาบาตหรือเมทีโอไลต์นั่นเอง METEORITE ในกลุ่ม Meteorite Museum พิพิธภัณฑ์อุกกาบาตหรือกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แคปภาพขยายดูเองได้เลย อยากดูตรงไหน อยากดูนานๆ กดหยุดดูภาพเอง YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ผิวเว้าเห็นชัด ผิวแบบสะเก็ดดาว มีลายเส้นนะครับ เสียดสี ชั้นบรรยากาศชัดเจนนะครับ โอเค แคปภาพขยายครับ แคปภาพขยายครับ